และนอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะคะ มีผลการวิจัยจากสหรัฐอเมริกา ถึงสารอาหารที่ใช้ในการดูแลหัวใจและหลอดเลือด พบว่าสารอาหารทั้ง 7 ตัวนี้สามารถช่วยฟื้นฟูการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวแรกค่ะ ทอรีน สามารถช่วยลดความเสียหายที่เกิดกับหัวใจ 2 คาร์นิทีน ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับกล้ามเนื้อหัวใจ 3 โคเอนไซม์ Q10 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลังช่วยเป็นเชื้อเพลิงให้กับไมโตคอนเดรีย และป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลว 4 โพลิโคซานอลช่วยรักษาสมดุลของ HDL LDL ไขมันดีไขมันเลวให้เป็นปกติ 5 Oyster Mushroom ช่วยปรับสมดุลของคอเลสเตอรอลให้เป็นปกติ 6 folic acid ปรับระดับโฮโมซิสเตอีนให้เหมาะสม ป้องกันหัวใจขาดเลือดและอัมพาต 7 เซเลเนียม ช่วยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระเฉพาะหัวใจ และถือเป็นข่าวดีมาก ๆ ค่ะ ที่สารอาหารทั้ง 7 ตัวนี้ถูกรวมไว้ในผลิตภัณฑ์เจล HRT เป็นเทคโนโลยีของสารอาหารบำบัดในรูปแบบเจล จึงสามารถออกฤทธิ์ได้เร็ว เพราะดูดซึมได้ไวกว่าแบบเม็ดถึง 5 เท่า นับได้ว่าเป็นทางออกของโรคหัวใจและหลอดเลือด หัวใจโต หัวใจขาดเลือด ไขมันอุดตันเส้นเลือด หัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้อหัวใจที่ไม่แข็งแรง นี้เองทานทุกวันค่ะ นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่หายจากโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ด้วย HRT ค่ะ